สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 63 ทองกลับมาพุ่งแรง 2 วันติดบวกถึง 700 บาท นักวิเคราะห์คาดทองพุ่งเกินแนวทดสอบ ครั้งนี้ทองอาจพุ่งครั้งใหญ่มาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อัปเดตราคาทองโลก Gold Spot สำหรับเมื่อวานนี้เปิดตลาดอยู่ที่ 1,813 เหรียญ สูงสุดที่ 1,832 เหรียญ ต่ำสุดที่ 1,807 เหรียญ และปิดตลาดตามสมาคมค้าทองคำอยู่ที่ 1,825 เหรียญครับ ส่งผลให้ราคาทองเมื่อวานนี้พุ่งแรงถึง 450 บาทครับ และเมื่อคืนนี้ก่อนปิดตลาดนิวยอร์กราคา Gold Spot อยู่ที่ 1,929 เหรียญ ซึ่งบวกขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 3-4 เหรียญครับ คาดว่าวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเช่นไร ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 91.18 จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ 30 บาท 21 สตางค์ครับ ราคาทองมีการปรับสูงขึ้นจากข่าวที่น่าจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสิ้นปีนี้ จากเดิมที่จะหยุดกระตุ้น แต่เป็นการกระตุ้นเพิ่มจาก 5 แสนล้านเหรียญเป็น 9 แสนล้านเหรียญ จึงทำให้เข้าซื้อต่อเนื่องของราคาทองคำจาก 1,780 เหรียญโดยประมาณมายืนเหนือที่ 1,800 เหรียญอีกครั้ง ขณะที่การระบาดของไวรัสโคโรนาในจีนยังไม่สามารถควบคุมได้ แต่ตลาดก็คาดหวังว่าวัคซีนจะเกิดได้ก่อนช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐค่อนข้างใกล้เคียงกับการคาดการไว้ และบางตัวยังมีสัญญาณชะลอตัวอยู่สำหรับดัชนีดอลลาร์ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่า และเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่ 92.7 จุด และมีการทำ new low ค่อนข้างมากขึ้น สวนกับค่าเงินยูโรที่กลับเหนือ 1.2 ดอลลาร์ต่อยูโร เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีครึ่ง จึงช่วยหนุนให้ราคาทองคำมากขึ้น ทางด้านกองทุน SPDR วันแรกของเดือนธันวาคม ขายทองออกอีก 3.5 ตัน ปัจจุบันถือครองทองที่ 1,191.28 ตัน หลังจากที่ภาพรวมเดือนพฤศจิกายนขายออกถึง 62.8 ตันกันเลยทีเดียวครับ ราคาทองคำแท่ง 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาดขายออกอยู่ที่ 26,150 บาท รับซื้อ 26,050 บาท ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม ซึ่งแต่ละร้านนั้นราคาไม่เท่ากันนะครับ 1 กรัมขายออกอยู่ที่ 1,909 บาท ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ 3,619 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 6,738 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 13,275 บาท 1 บาท ขายออกอยู่ที่ 26,350 บาท 2 บาท ขายออกอยู่ที่ 52,650 บาท 5 บาท ขายออกอยู่ที่ 130,750 บาท และน้ำหนัก 10 บาท ขายออกอยู่ที่ 261,500 บาทครับ ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้า ราคาขายออกอยู่ที่ 26,650 บาท รับซื้อ 15,574 บาท ซึ่งราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดเฉลี่ยนั้น แต่ละร้านนั้นอาจไม่เท่ากันนะครับโปรดตรวจสอบราคาซื้อขายก่อนซื้อขายทุกครั้งครึ่งสลึงรวมค่ากำเนิดขายออกที่ 3,769 บาท 1 สลึงขายออกอยู่ที่ 7,238 บาท 2 สลึงขายออกอยู่ที่ 13,975 บาท 1 บาทขายออกอยู่ที่ 27,550 บาท 2 บาทขายออกอยู่ที่ 54,200 บาท 5 บาทขายออกอยู่ที่ 134,250 บาท และน้ำหนัก 10 บาทขายออกอยู่ที่ 266,000 บาทครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดมีความคิดเห็น มีแนวคิด มีแนวโน้ม หรือมีข้อมูลแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาพูดคุยทักทายกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และไม่พลาดการติดตามข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ทางช่องเรามีกลุ่มไลน์ท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ สามารถเข้ากลุ่มไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ